สวัสดีทุกๆท่านครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับสุขภาพดีกับเสริมอาหาร happy one ครับ เป็นเสริมอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเหมาะสำหรับทุกๆท่านที่ชอบดูแลสุขภาพ สุขภาพเสื่อมโทรมแบบไหนก็อย่าลืมครับ happy one กล่องนี้ครับ กล่องสีเขียวๆบรรจุอยู่ที่ 30 แคปซูลครับ วันนี้เรามีบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่มีสุขภาพเสื่อมโทรมเป็นแผลเบาหวานครับโดนตัดนิ้วมาครับ แต่ก่อนบุคคลท่านนี้ครับเป็นแผลเบาหวานที่นิ้วเท้านะครับผมล้างแผลทุกวันทุกวัน พอล้างไปครับมันก็ลุกลามไปเรื่อย สุดท้ายโดนตัดนิ้วมาครับ นี่คือภาพโดนตัดนิ้วมาครับ แล้วจากนั้นมาเปิดใจครับ รับเรื่องราวสิ่งดีๆจาก happy one ครับ ไปฟื้นฟูสุขภาพ แล้วเรามาติดตามเรื่องราวของบุคคลท่านนี้ไปด้วยกันครับ ครับสุขภาพดีกับเสริมอาหาร happy one ปี99จัดไป
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่เป็นหยัง
เพราะว่าของ
ให้กินมื้อนี้ปุ๊บบ่เป็นหยัง
มันก็ปลอดอยู่แล้ว
อันนี้คือโดนตัดนิ้วมานิ้วนึงแล้วพี่เนาะ
โดนตัดนิ้วมา
ครับ แผลเบาหวานเปื่อยนะครับ อันนี้คือภาพก่อนกินนะครับ มีอาการปวดแล้วครับ มีอาการปวดแล้วพี่
เป็นแผลหน่อยๆ นี่ไปโรงพยาบาลเขาตัด
ตอนแรกเป็นแผลนิดเดียว ไปโรงพยาบาลเขาตัด โรงพยาบาลกุมภวา
อันปีอันพ่อใหญ่ อันพ่อใหญ่มีผู้หนึ่งมา พ่อใหญ่มี
นี่แม่เกียรติ
เออ เข้าโรงพยาบาล
ครับ อนุญาตคุณพ่อครับ วันนี้ครับ บริษัทแฮปปี้ไนน์ตี้ไนน์นะครับ มาติดตามคุณพ่อ ขออนุญาตครับ คุณพ่อชื่อหยังเนาะครับ
บุญสม
คุณพ่อบุญสมครับ อยู่บ้านใดเนาะครับ
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงนะครับผม แต่ก่อนคุณพ่อมีอาการเป็นจั่งใดครับ สุขภาพร่างกายนะครับ แต่ก่อนนี่
สภาพร่างกายก็พออยู่พอกิน
ครับ แต่ก่อนได้ยินว่าเป็นเบาหวานเป็นแผลนะครับเนาะ แม่นบ่ เป็นแผลเปื่อยนี่ไปโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลไปตัดนิ้วมาคุณพ่อแม่นบ่ ตัดนิ้วบัดนี้ก็บ่ดีขึ้นเนาะ พอดีลูกสาวนี่ก็เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแฮปปี้วันครับ เรียกคุณพ่อเข้าบริษัทนะครับเนาะ แต่หลังจากนั้นคุณพ่อกินเสริมอาหารแฮปปี้วัน กินไปกี่เดือนคุณพ่อ กินได้กี่เดือน จำได้บ่
เดือนเนาะ
แต่ว่าผมจำได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ครับ มื้อแรกครับ บัดนี้พอกินไปครับ แผลคุณพ่อนี่ บุญสมนี่ แผลแห้งสนิทนะครับเนาะ ครับ ช่วงแรกทางบริษัทมีภาพครับ ภาพของพ่อบุญสมนี่อยู่นะครับ ว่าหลังจากกินเสริมอาหารแฮปปี้วันผ่านไปครับ สอบภายใน 2 เดือนครับ นี่แหละครับผม แผลของคุณพ่อบุญสมนะครับผม อันนี้ครับพ่อแผลคุณพ่อบุญสมปัจจุบันครับแห้งสนิทภายในเวลา2 เดือนนะครับ ผมนี่แหละ หลังจากนั้นคุณพ่อบุญสม มีอาการแข็งแรงบ่ครับผมอาการร่างกายแข็งแรงบ่
ครับ
ดีขึ้นบ่
ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นเนาะ หูนะคุณพ่อหูได้ยินชัดเจนบ่หูน่ะ
ก็ ได้ยินชัดอยู่
เอายินเป็นบางครั้งนะครับเนาะ ขออนุญาตคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วนะอายุปัจจุบันเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว
80เท่าไหร่ล่ะ
80 กว่าปีนะครับเนาะครับหลังจากกินเสริมอาหารในวันผ่านไปกับคุณพ่อบุญสมก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงครับเป็นปกติ ก็ ให้สมาชิกผู้ลังติดตามวิดีโอนี้นะครับผมเนาะให้คุณพ่อบุญสมเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่เป็นแผลเบาหวานครับเบาหวานแผลเป็นเปื่อยครับ นี่แหละครับผมเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายนะคุณพ่อเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากชม วิดีโอจบแล้ว สุดยอดไหมครับ จากแผลเบาหวานที่โดนตัดนิ้วเท้า หลังจากคุณพ่อโดนตัดนิ้วเท้าสุดท้ายเปิดใจรับเอาสิ่งดีจากเสริมอาหาร Happy One ครับไปฟื้นฟูแผล หลังจากทานไป1 อาทิตย์2 อาทิตย์ครับหรือว่า1 เดือนผ่านไปแผลเริ่มแคบลงแห้งลงออกจากนั้นแผลแห้งสนิทครับโดยคุณพ่อปัจจุบันก็ไม่ได้ล้างแผลอีกเลยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่คือเรื่องราวดีๆที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆครับที่มีสุขภาพเสื่อมโทรมแบบนี้หรือมีญาติพี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับแผลเบาหวานครับ อย่าเพิ่งไปตัดนิ้วครับอย่าเพิ่งไปตัดขาให้นึกถึงเสริมอาหาร Happy One ครับกล่องนี้แล้วสุขภาพของท่านจะเปลี่ยนแปลงและแข็งแรงแน่นอน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านครับ จากปี99ครับ